โครงการห้องเรียนพิเศษวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ เทคโนโลยี และสิ่งแวดล้อม Enrichment Program of Science, Mathematics, Technology and Environment เป็นโครงการในความร่วมมือของสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน สำนักงานคณะกรรมการการอุดมศึกษา และสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ โดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อพัฒนานักเรียนในโครงการให้มีความรู้ ความสามารถ ในการพัฒนาตนเองทั้งด้านวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ เทคโนโลยี และสิ่งแวดล้อม รวมทั้งการใช้ชีวิตร่วมกับผู้อื่น ปรับตัวเข้ากับการเปลี่ยนแปลง โดยนักเรียนจะได้รับการจัดการเรียนรู้ผ่านหลักสูตรการสอนพิเศษ ที่ทำให้นักเรียนได้รับการพัฒนา และส่งเสริมกิจกรรมทางวิชาการ ทั้งภายในโรงเรียน และร่วมกิจกรรมกับโรงเรียนเครือข่าย ในภาคตะวันออก เช่น การปฐมนิเทศ การเข้าค่ายวิทยาศาสตร์และทัศนศึกษา การฝึกงานกับนักวิจัยในมหาวิทยาลัยหรือหน่วยงานต่างๆ และได้รับการส่งเสริมให้ทำโครงงานวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และเทคโนโลยี พร้อมทั้งได้รับการส่งเสริมสนับสนุน ให้นำเสนอผลงานทางวิชาการ ในระดับจังหวัด ระดับภาค และระดับประเทศอีกด้วย จากการได้รับการส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพดังกล่าว ส่งผลให้นักเรียนในโครงการห้องเรียนพิเศษ S M T E ของโรงเรียนองครักษ์ มีคุณภาพรอบด้าน เป็นบุคคลแห่งการเรียนรู้ มีการคิดอย่างเป็นระบบ และมีความพร้อมสำหรับการเป็นนักวิทยาศาสตร์ การคิดสร้างสรรค์ เพื่อสร้างองค์ความรู้ สิ่งประดิษฐ์ หรือนวัตกรรมด้านวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ หรือเทคโนโลยี จนได้รับการคัดเลือกให้เข้าศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษาทั้งในภาครัฐและเอกชน